ยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านเนินคนทา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 3 โรงเรียนบ้านขมวดมีการเปิดใช้หลักสูตรต้านทุจริตเป็นรายวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการโรงเรียนสุจริต ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาเพื่อป้องกันและต่อต้านการทุจริต ซึ่งหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการนี้ในโรงเรียนบ้านขมวด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทุจริต แยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวมได้ มีความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต และมีความรับผิดชอบต่อสังคม การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต้านทุจริตนั้น ผู้สอนได้เน้นเนื้อหาที่เข้าใจง่าย และใกล้ตัวนักเรียนมีรูปแบบการสอนแบบ Active Learning เช่น ใช้กรณีศึกษาบทบาทสมมุติรวมไปถึงการสร้างสรรค์ชิ้นงานเพื่อสะท้อนความเข้าใจ เช่น การออกแบบสตอรีบอร์ดตามสถานการณ์และมีการประเมินผลที่หลากหลาย มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ อีกทั้งยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่นำมาบูรณาการร่วมกันในโครงการโรงเรียนสุจริต เช่น การใช้นวัตกรรม CIP เข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอน ตัวอย่างผลงานของนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา ซึ่งผู้สอนจะเน้นให้นักเรียนลงมือคิด ลงมือปฏิบัติเผชิญอุปสรรคและปัญหาและแก้ไขปัญหานั้นด้วยตนเอง